ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสุขุสุคนเนาะครับเนาะ ครับหลายมือแล้วครับที่แอดบ่ได้ลงแนวทางนะครับเพราะว่าแอดจะมาลงแต่เฉพาะมือ แนวทางนะครับเพิ่นของเพิ่นออกเท่านั้นนะครับเนาะเด็กเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องลาวเฮานะครับพี่น้อง อ่ะสุดเจาะนะครับตำลาวนะครับเนาะของท้าวเวียงจันทน์นะครับ ของท้าวคำหล่านะครับพี่น้องของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นมาสามคู่นะครับ สามคู่ไปกลับนะครับ ครับสามตัวสี่ที่นั่งนะครับสองตัวสามที่นั่งนะครับ เอามาชมแนวทางไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับงวดประจำวันที่ สิบสองธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับชุดเจาะตำลาวนะครับ ท้าวคำหล่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขมีที่มาเนาะครับเนาะ ฟันห้าตัวเดียวนะครับ หายังได้นะครับห้าหนึ่งนะครับห้าแปดแล้วก็หกห้านะครับไปกลับนะครับเนาะ สามตัวสี่ที่นั่งหกห้าหนึ่งนะครับแปดห้าหนึ่งหกห้าแปด หนึ่งแปดห้านะครับสลับตำแหน่งกันเอานะครับพี่น้อง เอาสำหรับแนวทางก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนนะครับ สองทุ่มยี่สิบห้าโดยประมาณครับสวัสดีครับ